จะเห็นได้ว่านะคะสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้จัดเตรียมสถานที่และเอกสารสำคัญต่างๆที่เตรียมพร้อมรองรับสภานิติบัญญัติแห่งชาติจุดประสงค์หลักๆเข้ามาครั้งนี้เนี่ยนอกจากที่จะร่างกฎหมายแล้วกฎหมายค้างเก่าที่จำเป็นและต้องเร่งประกาศใช้ก็มีมากจึงถือว่าการทำงานของสนช.เนี่ยแหละค่ะเป็นความหวังของคนไทยในอนาคตในการกำหนดทิศทางของประเทศหลังจากนี้ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
นับจากนี้ไม่ถึง2 อาทิตย์ ห้องประชุมรัฐสภา ซึ่งเดิมเคยเป็นที่ทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา จะถูกนำมาใช้เป็นสถานที่การประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติตามที่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวกำหนด ขณะเดียวกันห้องประธานวุฒิสภาและรองประธานได้ถูกเปลี่ยนป้ายหน้าห้องเป็นห้องทำงานของประธานและรองประธานสนช.ถือเป็นการเตรียมพร้อมที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้เตรียมไว้เพื่ออำนวยความสะดวกการทำงานของสนช.หากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรายชื่อสมาชิกสภานิติบัญญัติทั้ง 200 คนในสัปดาห์นี้ นางนรรัตน์พิมเสนเลขาธิการวุฒิสภาระบุว่ามีความพร้อมเต็มที่ในการอำนวยความสะดวกให้กับสนช.และได้เตรียมสถานที่รายงานตัวภายในอาคารรัฐสภา 2
ทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเนี่ยพร้อมอยู่แล้วในการที่ จะรับรองสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะ ก็ขั้นตอนก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่า เมื่อมีพระบรมราชโองการเนี่ยโปรดเกล้าแต่งตั้งเนี่ยนะคะก็จะต้องมีในเรื่องของการประกาศ ให้มารายงานตน ซึ่งก็เตรียมสถานที่ไว้ที่ ชั้นหนึ่งนะคะโถงชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภา2แล้วก็มีเอกสารที่ท่านจะใช้ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่นะคะก็มีรัฐธรรมนูญนะคะฉบับชั่วคราวมีข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติพ.ศ. 2549 แล้วก็หนังสือแนะนำสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎร ของสำนักงานเลขาวุฒิสภา
นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเตรียมไว้สำหรับสนช.แล้วยังเตรียมความพร้อมในการศึกษาข้อกฎหมายในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเพราะการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติครั้งนี้ไม่ได้อยู่ในสภาวะปกติ
นี่เราก็เป็นการมาศึกษานะคะในเรื่องของ ข้อกฎหมายในรัฐธรรมนูญว่าเราเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างแล้วมีประเด็นข้อกฎหมายในเรื่องของอะไรบ้างนะคะที่เราจะต้องเตรียมตัวในการทำงานอย่างเช่นการยกร่างข้อบังคับของสภานิติบัญญัติแห่งชาติของสภาปฏิรูปนะคะแห่งชาติค่ะเป็นต้น
การเตรียมความพร้อมทุกด้านให้กับสนช.ถือเป็นภารกิจหนึ่งในการสนับสนุนการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติในร่างของสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่นับจากนี้จะกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญกับการพัฒนาและนำประเทศไปสู่รถแมพขั้นที่ 3 ของคสช.รวมถึงการทำให้สังคมเกิดความเป็นธรรมและเท่าเทียมด้วยการออกกฎหมายโดยไร้แรงกดดันจากฝ่ายการเมือง